สวัสดีค่ะ Welcome to Seneca International Academy Campus. My name is Joey Kwan. I'm very pleased to show you our beautiful campus located in Markham City, which is only 15 minutes away by shuttle bus from our main campus, Newnham campus.
วันนี้ดรฐานิตาและดรตุลก็ได้มาเยี่ยม SIA campus Seneca Thailand เลยขอตามทั้งสองท่านไปด้วยค่ะ เพราะว่าวันนี้แชร์ของ SIA ได้มาอธิบายเรื่องราว แล้วก็นำชม SIA ด้วยตัวเองเลย
Seneca offers a fantastic opportunity for international students to learn here in Toronto. And we were able to do that because we have a campus that's dedicated to international students. It is located in the city of Markham, and it is called Seneca's International Academy. It is a campus which is dedicated to meeting the needs and supporting international students so they can be most successful in their program of choice.
การออกแบบการก่อสร้างที่นี่ คือคำนึงถึงผู้เรียนในทุกๆจุด โดยเฉพาะนักเรียนต่างชาติ เพราะว่าชื่อแคมปัสนี้ก็คือ Seneca International Academy หรือย่อสั้นๆว่า SIA ที่อยู่ที่ Markham นั่นเองค่ะ เราเริ่มจาก cafeteria นะคะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่ครึกครื้นมาก ไม่ใช่แค่ขายอาหารอย่างเดียวนะ แต่มีกิจกรรมจาก SSF เล่นสนุกเกอร์ก็มีที่นี่ด้วยค่ะ เดินต่อมาก็จะเป็นฟิตเนสนั่นเอง มีทั้งคลาสซุมบ้า โยคะ Flex 4 Dance Body Fit ทางเซเนกาก็อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันนะคะ ไม่ใช่แค่สุขภาพกาย แต่สุขภาพใจ ก็มีจัดเวิร์กช็อปด้วยค่ะ มาถึงในห้องเรียนดีกว่า เพราะว่าห้องเรียนที่นี่เป็นแบบไฮบริด ไฮบริดคืออะไร คือนั่งเรียนที่ไหนก็ได้ เสมือนมานั่งเรียนที่ห้องเรียนเลย หรือใครอยากที่จะมาเรียนกับคุณครู มาเรียน in person ในห้อง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าในห้องเนี่ยมีไมค์แบบรอบทิศทางเลย กล้องก็คุณภาพสูง นั่งที่บ้านกับแคมปัสก็เหมือนกันเลยนะ การออกแบบดีไซน์ ทั้งปลั๊กไฟ โต๊ะที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เนี่ยแหละคือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เซเนกาเนี่ยมี Facility ที่ครบครันให้กับนักเรียน สมุดที่นี่ก็เป็นจุดบริการหนังสือและ Learning Center ด้วยนะคะ อันเนี้ยชอบมากเลย เพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจข้อมูลในห้องเรียนเนี่ย หรือว่าอยากทำความเข้าใจ assignment ไหนเพิ่มเติม เราก็จองคิวกับติวเตอร์ส่วนตัว ที่นี่เขามีsandbox ด้วย ดูสิ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะมา filming วิดีโอ เราจะต้องใช้อะไรคะ ใช้ตัวและหัวใจมาอย่างเดียวค่ะ กล้องก็มีให้แล้วจ้ะ แล้วก็ไฟก็มีให้แล้วนะคะ แล้วก็หลบตัวกับหัวใจอ่ะ
เรามาต่อด้วย Service Hub นะคะ ที่เป็น Hybrid เช่นกัน เพราะว่าการออกแบบคือให้ผู้เรียนสะดวกที่สุด ถ้ามีคำถามสงสัยไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาที่แคมปัสเราก็ได้คำตอบ แต่ว่านัดกับที่บ้านได้เลยนะคะ พร้อมทั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวก support ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ห้องเรียนของเรา เราก็สามารถจะช่วยเหลือเด็กนักเรียนเนี่ยได้ค่ะ
ที่นี่นะคะเขาสอบ support diversity นะคะ มีทุกภาษาจริงๆค่ะ ภาษาไทยก็มีดูดิ
I hope you enjoy our tour at Seneca International Academy. Bye. See you soon.